สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็อยู่บ้านพ่อลูกดกคือเก่าเนาะก่อนได้เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
ผู้เดียว
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
จ้า
มันสิไปโพดแล้วได้ทางนั้นก็ได้
มากับเอิบไล
มันสิยาวโพดบ่
เออมันสิยาวโพด
ตอนนี้พ่อลูกดกกำลังขุดห้องน้ำ
กะนี่ผู้ไรไปกะนี่ เรื่องขี้นี่
<laughs>
แล้วเขาจึงสอบเดี๋ยวมันบ่พอดีเขาจึง สอบไปใหม่
โดยแม่น
<coughs> หรือว่าจะเอาลงสามกรอบผมบ่
สบายดีพี่น้อง
จ้าแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
โดย
ขยับ
อุ้ยบ่
น้อง
คนใหม่
ได้ตัดเล็บ
เคน
ให้ตัดเล็บให้ บอกมามือตะบิดนะเล็บดำๆพี่น้องเอ้ย
แม่น ตอนนี้สะอาดสะอ้างแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ้าวลุงซื้อเล็กตะเล็บมาเลยเดี๋ยวมื้อนะ สองอันไปเลยแน่กินเข้าไปสู้เออบ่แม่น
<laughs>
ตัดเข้าไปสู้
ไปจะเล็บบ่งบ่ทันผม
น้องแทนจะไปอยู่อันน้ำลุงบ่ลูก
จะไปทอดไข่ลุงกินได้นี่นะ
นี่ก็จังว่ายาว
ไปเลี้ยงงัวให้ลุงฮะ
<laughs> ไปบ่ลูก
ได้บ่ บ่
ตอนนี้พ่อลูกดกเพิ่นกำลังขุดห้องน้ำ
ตอนนี้น้องบัวไลกำลังจัดอัน
จ้า <laughs>
เองเลย
แม่น
สวดให้น้องบัวไลแน่
ตรื
ไลอีซิมเพิล
อ
ดังไปบัวไล
<laughs>
เออไปเอาส่วนบ่ยังไปเอาส่วนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไปเอาส่วน ไปยืมเพิ่นเลยติ
บัวไลบ่แม่นว่าสิมาขุดซื่อๆเด้อต้องไปสั่งพร้อมเด้อปอกเปิกนะเด้อ ไปสั่งข้าวมาส่งเขามาส่งตอนใดก็บอกลุงเอาเงินมาจ่าย
โดย แม่น
ไม่พร้อมเนาะ
แน่นอนสิให้มันครบ
สั่งปอกสั่งไม้สั่ง
<laughs>
บล็อก
ฟ้าปิดฟ้ายังให้มันเรียบร้อย
จัดไป น้องทำจัดไป
<laughs>
จัดไป
ให้มันแล้วที่เดียวโลด
โดย
ปูนนี่
หินทรายบ่
แน่นอน
อย่างละครึ่งเนาะพอดี
แม่น
เผื่อมาเท
ดูแลไปคนละงานคนละงาน
ในพื้นกอกเด้
แม่น
มาเทกอกของ
แม่ตาดูแลงานตัวนั้น
จะเป็นวินพี่น้องเอ้ย
บ่ไทยดูแลงาน
เนาะ
พอถามนี้เปิดอยู่ไสให้เฮาดูแล
หัวหน้าอาพี่แหละสิเป็นวิน
ทางลูกฮก ทางยายดอน
แม่น
นางอินกับเปอะ
<laughs>
ม่วนได้เวลาไปหานาง แซวกัน
นางเว้าตลก คันไปหานางยามใดแล มีรถแนวหัวนะ
อืม
เพิ่นหามาดอกแนวหัวนะ
โจกกับเป็นตาสีหักเนาะ
ถ้ามันกว้างพวกก็จะได้ค้นดินลงอีกแล้ว
แม่น
คือบ่โทรไป
โทรแล้วเขาบ่รับ
มันติดอยู่
หึ
โอ้
ติดตึ๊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 ดอยู่
มันสิได้ค้นดินลงขางหั่นติ ถ้ามันอันนี้เราอยากเอาแบบว่าพอดีเป๊ะๆนะ
พอดีเป๊ะๆเอาลงยากเตรียม
บ่ยากนะพวกที่เขาเอาลงน่ะเขาลง
แม่น
ครัวปะว่าได้เราเคยเห็น
บ่ลงรถ
เขาจะหย่อนลงแล้วเนาะ
โทรถามดู
แม่น
ทำนี้เก็บดาว
ว่า
วานิดาว
อืม
มื้อแลงก็ฝนตกมื้ออื่นบัวลายก็มาสระน้ำให้มันคุ้มพี่น้อง
<laughs>
เยี่ยมจักมาดอกพี่น้อง
เออ ชมเชยชมเชย
เยี่ยมจักมาดูดน้ำออกพี่น้อง
เออ
นั่นแหละเนาะ ช่วยกัน
อ้าวเจ้ามีดินดากป่านนี้
เนาะ
แม่นหยัง
เหนียวแล้วบัดนี้
มึงเด้อใหญ่อันเตรียม
เปลี่ยนกันบาละน้อยเนาะ
น่ะไม่มันอยากหัก
มันก็พอแห้งโพดแล้วแหละคะแนนนี้เนาะ มันกว้างอันนี้มันกว้างหลาย
เอาพูดลงอัน เป็นผักนี่บ้านเป็นผัก
มาไปถางแล้วเนาะ
เนาะ
เจาะลง
เจ้าลงตรงกลางเลย เขาบอกว่า
กว้างอีหลี
เอาอย่างก็ซ้ำนี้นะซ้ำมองขอบ
เออนี่ สมองขอบนี่4 นิ้วเข้าไปบ่ไร
ความกว้าง
แท่งลงโลด
ปะเทาความกว้างนะ80
<laughs>
เซน
เออ80บ่ไรเอา
เอาอย่างเช่น
กะมึงดู
หาว่าบ่ผิดเนาะ
นี่กว้างไปทางนี้นะ
อ๋อกว้างทั้งยาวนี้
ความกว้างของ
ก็160 เมตร60
ความกว้างของ
อ่า แม่น
เอายักเข้ามาเหรอ
อืม
เออยับเข้ามา
อ้าว มันบอกออกของบ่อนะ
เดาบ่ผิดเนาะว่า80 70 80ว่าซั่นตอนนี้กำลังขุดกำลังกล
มันคือเซตว่ะ
<laughs>
ช่วยแต่ว่าบ่
อืม
แน่นอนแหละโทรศัพท์ของปลอม
เออตอนนั้นน่ะอันตะกี้ว่าสิเอาแต่พุ่นบ่ แล้วมาเอาคานี่บ่
มันกว้าง
น้องอามกับกะบางแน่หรือว่ามีแต่เฮ็ดแบบอัน
บ่ อืม
อ่านบ่
ของแท้แล้วแต่เฮิงค่ะเขาบ่ปากซื่อ
<laughs>
สวัสดีพี่น้อง
จ้า
สบายดี
อ๋อ
โดย
ยังตั้งเท่าใดอัน
สบายดีลูก
นาที
สบายดีน้องแพท
9%นะ
โดย
น้องแคนสบายดีลูก
สบายดีแล้วอะ
สวัสดีแล้ว ตอนแรกว่าจะให้น้องอ้ำคุดตัวนี้นี่
<laughs> บ่
สิไว้สัก
สิให้ขุดอันต้อนี่บ่ <laughs> ถามดูว่าไหวบ่ น้องอัมไหวบ่
โอ้ยสงสัยสิแล้วมื้อนี้แหละมึงส่ง
<laughs>
ห้องน้ำ
มาหอบลูกมากกว่าเด้อ
ดินอ่อนบ่ โดย
ว่าสิลงไปเบิ่งงัว
จ้า จัดไป
ไปแทกเด้อ
แทกอีหลีบ่ได้เนี่ยยังบ่ได้บ่
เอาแต่ละเม็ดมาหน่อยเด้อ
แทกตัวหน้ามาแทกตัวนี้บ่
เออพูดแต่ฟังพี่เด้อหลานน้อยอย่าฟังไปฟังนั่น <laughs> หาแต่ละเม็ดก่อน
<laughs> แทกบ่
คุณเอาเครื่องหนึ่ง
เออ มันจะแม่นเนาะ
อย่ามัน ยาวเนาะ
พี่น้องเอ้ยต้องรีบพี่น้องเอ้ยเข่าซุกเต็มหน้าเลยบ่ไหว
อืม โดยแม่
ไม่ว่าจะเรื่องขี่นี่ไม่ได้
<laughs>
บ่แม่นนะ
พอมันนี่ฝนบ่ได้ตกเนาะ
เด่นต้องซื้อจกมัน
เบิดแล้วพายุนะ
หาด่ามาลง
ก่อนพายุสิมาอีกลูก เอาไว้ก่อน
<laughs> ขุดก่อนบ่ คันมีน้ำเอื้อบ่ไล่สิเอาอัน เอาหยังขึ้นมาวะ เอาจักรมาดูดว่าซั่น
มีก็อาจสิบ่หลาย
อืมอ้าวขุดเลย
คันดินแบบนี้นะมันบ่เต็มห้องน้ำน่ะเนาะ ย่านแต่ลงไปแล้วย่านเป็นหมักหินดานน่ะติ
แม่น คืออยู่ข้างนั่นน่ะเนาะเห็นด้านน่ะ
นี่คันดินแบบนี้นะ บ่เต็ม
แม่น
กินนะ
ใครดอกเนาะดินอ่อนอยู่
สั่งฟ้าปิดน้ำข้าวพอกเด้อไล่ห้องน้ำนะ
โอ้
สั่งฟ้าปิด ซ้ายเป็นปอกออกก่อนวะ
เจ้าก็บอกว่าสร้างสุดห้องน้ำเลยว่านี่ เขาเจ้าก็เฮ็ดให้นั่นแหละแม่น
เอาครบสุด
ก็ได้ทั้งฟ้าแล้วก็ทั้ง
ได้ห้องน้ำนะขี่ใส่ห้องน้ำนะลูกบ่แม่นว่าขี่ยาย
<laughs>
ย่าทงน้ำบ่
เข้าห้องน้ำกับ <coughs> ตักน้ำเขาในเด้อ
เขาเคยใส่ดอกเพราะว่าเขาเคยอยู่บ้านเด็ก
อยู่บ้านก็มีบ่ห้องน้ำ เออ <laughs> เลย
ลูกอย่าไปไก่จุ๊บ ลูกไปไก่จุ๊บ
อย่ากระจกเด้อลูก
ไก่จุ๊บ
แฮงบ่มั่นใจอยู่เด้อฮะ
เอาส่วนฮัน บ่ต้องเอาดอกรกน่ะเอาส่วนเอามาส่วน
ของดินก็อ่อนอยู่เนาะ
แมตร60บ่
เมตร60กว้าง80 2 86
แล้วเกี่ยวข้าวเพิ่นแล้วจังสิได้มาแหวก
มันแดดแล้วก็เกี่ยวแล้วเนาะลุง พอดีเฮายังบ่ทันได้เมือบ้าน
บ่หลายดอกแถวหนึ่งอำ
อืม
สุกน่ะ
เฮายังบ่ทันได้ไป เฮาสิไปเกี่ยว
อันโต๊ะก้มก็หากะก้ม โต๊ะออกก็หากะออกโต๊ะม่านก็มี โต๊ะสุกก็หาแถวเดียวแหล้ว
คือกันเลย
หลายรุ่นขนาดนี้ว่ะแท้ๆดำพร้อมกัน
แม่น มันเป็นน้ำหนะบ่หรือจังใดเนาะ
เป็นน้ำพันเขา
เออ
พันเขาตอนนี้มันเคี่ยวมันก็สุกไว
<laughs> ตัวใดมันบ่เคี่ยวก็
อยากเห็นมันแล้วไวๆพี่น้องเอ้ย
นานสุกบ่ โดยแม่น
มันสิได้จบเคสไป
<laughs> พี่น้องเอ๋ยเฮาสิได้อำลาพระจากแล้ว
ทางนั้นก็ให้อ้อ หัวซอกเขาเลือดหัวซอก
<laughs>
ชีวิตล่าน่ะ รอดตาย
โดยแม่น
คือเราว่าฟังเลยเราตายอยู่ข้างทางเขาเก็บเป็น ไปฝืนของหมอนะ
อืม
ไอ้ดอด
จังแม่นเนาะ
เครื่องของเครื่องใช้แล้วบ่ได้มีเลยเด้
อืม
แต่ว่าลุงว่าบัดออกพรรษาเพื่อจะคืน
อืม ไปอีต้นเนาะ
เถียงแล้วนะ
พี่น้องเอ้ย เฮาสิได้อำลาพระจากแล้ว อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวลูกดกเนาะพี่น้อง คลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี บาย